ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
แม้ซูเหมยเหยาไม่ได้ออกมาจากแหวน แต่เฉินเซี่ยงก็ได้รับข้อมูลที่สำคัญมากๆ เป่ยอยู่อยู่และซูเหมยเหยาคือผู้ที่ประสบกับมหาสงครามสามดินแดนเมื่อหนึ่งแสนปีที่แล้ว หรืออีกในหนึ่ง ความแข็งแกร่งของพวกนางนั้นน่าสะพรึงกลัวทั้งยังเกินกว่าที่เฉินเซี่ยงจินตนาการไว้มาก เฉินเซี่ยงไม่ใช่คนโง่หลังจากขบคิดอยู่ชั่วครู่ ไม่นานเขาก็ได้สามารถอนุมานได้ว่าผู้ที่ลวงให้ซูเหมยเหยาและเป่ยอยู่อยู่มายังผาปีศาจอมตะนั้นคือคนคนเดียวกันที่สังหารมารดาของนาง แต่ด้วยพันธะโลหิตบางอย่างทำให้สตรีนางนั้นไม่ได้สังหารพวกนาง สตรีนางนั้นทำเพียงเปลื้องผ้าช่วงชิงทุกสิ่งทุกอย่างและทำให้พวกนางบาดเจ็บสาหัสอย่าได้คิดมากเกินไป ตอนนี้เจ้ากำลังจะเผชิญกับมหาภัยพิบัติที่ใกล้เข้ามา นั่นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเจ้าต้องตั้งสมาธิกับเรื่องนั้น ซูเหมยเหยาถอนหายใจเบาๆเป่ยอยู่ๆและเป่ยสื่อเชี่ยนกอดกันเป็นเวลานานทั้งยังร่ำไห้ถึงช่วงชีวิตที่ผ่านมา พวกนางจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยแววตาที่พึงพอใจ ไม่ต้องกังวลหรอกพี่ยู่อยู่คือผู้มีพระคุณของข้า หากไม่มีนางก็ไม่มีข้าในวันนี้ เฉินเซี่ยงผายมือพลางกล่าว ท่านพี่ท่านวางแผนจะทำอะไรต่อไป เป่ยอยู่อยู่กล่าวถาม ข้าจะกลับไปที่แดนปีศาจ มหาสงครามสามดินแดนกำลังจะเริ่มขึ้น ข้าถูกผนึกอยู่ที่นี่มาหนึ่งแสนปี ข้าจำเป็นต้องฟื้นคืนความแข็งแกร่งของข้าทันทีที่ข้ากลับไป ครั้งก่อนข้าทำพลาด แต่ครั้งนี้ข้าจะไม่พลาดอีกแล้ว ข้าจะไม่ยอมให้ไอ้พวกแดนอสูรมาเหยียบที่นี่ เป่ยสือเชี่ยนกล่าวอย่างโหดเหี้ยม ถูกผนึกมาแสนปี เฉินเซี่ยงเดาว่าเมื่อยามที่ทักษะศักดิ์สิทธิ์สะกดปีศาจร่วงหล่นลงมายังโลกมนุษย์ นางก็ถูกสะกดไว้ที่นี่เมื่อยามนั้น พี่สื่อเชี่ยนใครเป็นคนผนึกท่านไว้ที่นี่ เมื่อยามที่ข้าเรียนรู้ทักษะศักดิ์สิทธิ์สะกดปีศาจ มันบอกให้ข้าทำลายรูปปั้นก่อนที่ท่านจะออกมาได้ เฉินเซี่ยงอจ้องหน้าอกของนางที่เขาเพิ่งจะนวดเฟ้นเค้นคลึงมันอย่างรุนแรงก่อนหน้านี้ไม่ได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนั้นจู่ๆเป่ยอยู่ๆก็รู้สึกโกรธ แต่นางรู้ว่าเฉินเซี่ยงไม่ใช่คนเลวและเขาก็เป็นผู้มีพระคุณของนางเช่นเดียวกัน ทั้งหมดล้วนเป็นเพราะเฉินเซี่ยงที่ทำให้นางและพี่สาวสามารถทำลายกำแพงความสัมพันธ์กระทั่งยอมรับซึ่งกันและกัน ข้าไม่รู้ว่ามันเป็นใครข้ารู้เพียงว่าทักษะศักดิ์สิทธิ์สะกดปีศาจมีต้นกำเนิดมาจากมันเมื่อครั้งที่ข้าพ่ายแพ้ต่อคนที่ครอบครองทักษะศักดิ์สิทธิ์สะกดปีศาจ ข้าก็ร้องขอให้มันบอกกล่าวเรื่องทักษะศักดิ์สิทธิ์สะกดปีศาจเพราะข้าอยากรู้ว่าเหตุใดข้าถึงพ่ายแพ้เมื่อนางกล่าวถึงจุดนี้ ใบหน้าของนางก็เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความโกรธเพียงแต่แววตาของนางกลับปรากฏร่องรอยของความหวาดกลัวมันเอาชนะข้าได้ด้วยนิ้วเดียวข้าจึงต้องยอมถูกผนึกอยู่ในรูปปั้นยักษ์จนถึงทุกวันนี้ เป่ยสื่อเชียนพ่ายแพ้โดยศัตรูใช้เพียงนิ้วเดียวเท่านั้นเจ้าของนิ้วนั้นย่อมน่าสะพรึงกลัวกระทั่งหลงซี่อีเองก็รู้สึกประหลาดใจมีบางคนอยู่ที่นี่เป็นไอ้หนอนสองหัว หลงซี่อีกล่าวขึ้นด้วยความรังเกียจเฉินเซี่ยงรีบบอกเป่ยสื่อเชียนอย่างรวดเร็วอสูรงูสองหัวกำลังมาก่อนหน้านี้พวกเราสร้างความปั่นป่วนไว้ไม่น้อยมันต้องมาเพราะเหตุนี้แน่อสูรงูสองหัว เดี๋ยวข้าจัดการมันเองเมื่อข้าจัดการมันเสร็จข้าจะจากไปทันทีนางกล่าวอย่างไม่แยแสเมื่อเห็นความมั่นใจของนางเฉินเซี่ยงจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอกพี่สื่อเชียน ไม่เพียงท่านจะงดงามแต่ท่านยังน่าเกรงขามมากขอบคุณที่ช่วยนางขึ้นเสียงเบาๆแต่คำชมจากเฉินเซี่ยงก็ทำให้นางมีมุมมองกับเขาดีขึ้นอย่างน้อยๆในความคิดของนางเฉินเซี่ยงนับเป็นคนแรกที่ชื่นชมนางหากเป็นปกติแล้วเมื่อผู้คนพบเห็นนาง พวกเขาก็จะปลีกตัวออกห่างราวกับนางคือภัยพิบัติไม่ก็จู่โจมนางอย่างเลือดเย็นหรือไม่ก็ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสบตาที่สำคัญคือไม่มีใครกล้าคุยกับนาง ยามนี้นางรู้แล้วว่าเหตุใดเป่ยอยู่ๆถึงฝากความหวังทั้งหมดไว้กับเฉินเซี่ยงเป่ยอยู่ๆได้สอนให้รู้ว่าเฉินเซี่ยงมีความสามารถพิเศษที่คนอื่นไม่มีพี่สื่อเชียนท่านจะไปแล้วเหรอ อยู่กับพวกข้าสักวันสองวันจะได้ไหมเฉินเซี่ยงเดินเข้าหานางพลางคว้ามือนวลขาวราวกับหยกของนางขึ้นมาแล้วกล่าวได้โปรดอยู่กับพี่ยู่อยู่สักหน่อยเถอะไม่ได้เวลาของข้ากระชั้นนักหากข้าจำไม่ผิด สาวงามทรงเสน่ห์แซ่ซูก็อยู่ข้างกายนางพวกนางไม่แยกจากกันแน่นางปฏิเสธอย่างหนักแน่นพลางเหวี่ยงมือของเฉินเซี่ยงออกไปนางรู้สึกแปลกๆนางคาดไม่ถึงว่าบุรุษผู้หนึ่งจะฉวยโอกาสจับมือนาง เฉินเซี่ยงสงสัยมากว่าเหตุใดซูเหมยเหยาถึงไม่ยอมออกมาพบกับสหายเก่า นางเอาแต่หลบอยู่ในแหวนเป่ยสือเชียนรีบร้อน นางสะบัดมือเล็กน้อยก่อนอุโมงค์ขนาดยักษ์จะปรากฏขึ้นตรงหน้านางโดยไม่ทำให้หินเกิดการสั่นสะเทือนเลยแม้แต่น้อย เฉินเซี่ยงมึนงงกับความแข็งแกร่งของนาง เขาเดาว่าแม้เป็นกู่ตงฉินก็ไม่อาจทำเช่นนี้ได้ เมื่อปากถ้ำยักษ์เปิดกว้างเฉินเซี่ยงและคนอื่นๆจึงเห็นฝูงครึ่งมนุษย์ครึ่งอสูรอยู่ภายนอก เป่ยสือเชี่ยนขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นพวกมัน ตัวตนจากแดนอสูรช่างอัปลักษณ์นัก ไสหัวไปลงนรกซะทันทีที่นางกล่าว น้ำเสียงอันเย็นชาและว่างเปล่าของนางบังเกิดเป็นคลื่นกระแทกสะเทือนอากาศพุ่งออกสู่ปากถ้ำเป็นระลอกอย่างต่อเนื่อง เฉินเซี่ยงรู้สึกราวกับมิติที่อยู่เบื้องหน้ากำลังบิดเบือน เหล่าอสูรมากมายถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆด้วยระลอกคลื่นพวกมันไม่มีโอกาสให้เปล่งเสียงร้องและตกตายในฉับพลัน ปีศาจจากแดนอสูรถูกเป่ยสือเชี่ยนกวาดเรียบภายในพริบตา ปากของเฉินเซี่ยงอ้าออกจนกรามแทบค้าง สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้เฉินเซี่ยงหวาดกลัว มือของเขาคว้าจับมืออันขาวนวลของเป่ยอยู่อยู่อย่างไม่ได้ตั้งใจเพราะเขารู้สึกหวาดกลัวมีเพียงงูสองหัวเท่านั้นที่ยังยืนอยู่เบื้องหน้า หัวอันน่าเกลียดทั้งสองข้างของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทั่วร่างของมันเต็มไปด้วยบาดแผล แม้มันจะยังมีชีวิตอยู่ แต่ร่างกายอันใหญ่โตของมันกลับถูกฉีกขาดด้วยพลังเมื่อคู่ เมื่อเป่ยสือเชี่ยนเห็นใบหน้าที่หวาดหวั่นของเฉินเซี่ยง นางรู้สึกมีความสุขมากแต่จู่ๆเงาร่างของนางพลันหายไปภายในพริบตาก่อนจะปรากฏขึ้นด้านข้างอสูรงูสองหัว ปราณสีม่วงทะลักออกจากฝ่ามือของนางก่อนจะซัดเข้าใส่หัวทั้งสองข้างของมัน ทันทีที่ฝ่ามือของนางกระแทกเข้าใส่ โลหิตสีม่วงพลันสาดกระจายพร้อมกับตะขอม่วงของนางก็ปักเข้าไปที่อกของอสูรงูสองหัว เมื่อเห็นอสูรงูสองหัวกรีดร้องเสียงหลงก่อนล้มลงกับพื้นในฉับพลัน ทุกๆคนต่างขนลุกซู่ พิษของข้ายังใช้ได้อยู่ เป่ยสือเชี่ยนยืนยันว่าพิษของนางยังใช้ได้อยู่ นอกจากนี้นางยังซัดฝ่ามือเข้าใส่อสูรงูสองหัวทำให้ร่างของมันแหลกสลายไม่เหลือซากอย่างน้อยๆอสูรงูสองหัวก็อยู่ในขอบเขตนิพพาน แต่มันกลับถูกนางสังหารได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เฉินเซี่ยงขนลุกขนชัน พี่ยู่อยู่พี่สาวของท่านทรงพลังมาก เฉินเซี่ยงปล่อยมือนางทำให้นางแค่นเสียงเย็นชาออกมา เมื่อนางก้มมองไปยังรอยแดงบนฝ่ามืออันขาวนวลของนางที่ถูกเฉินเซี่ยงกำไว้แน่น นางเค้นเสียงพลางกล่าว ไร้ประโยชน์จริงๆนั่นแค่เรื่องง่ายๆ เป่ยสือเชียนปรากฏตัวขึ้นที่ข้างกายของเป่ยอยู่ๆภายในพริบตา นางจ้องมองเฉินเซี่ยงอย่างเย็นชาพลางกล่าว ถ้าเจ้ากล้าข่มเหงน้องสาวข้าข้าจะเลาะหนังของเจ้าแน่ เมื่อข่มขู่เฉินเซี่ยงเสร็จนางก็หันกลับมามองเป่ยยูยูอย่างอบอุ่นแล้วกอดนางก่อนกล่าวอย่างอ่อนโยน น้องข้าตอนนี้พี่ต้องไปแล้วหากพี่อยู่ที่นี่นานเกินไปพลังของพี่จะถูกจำกัดและความแข็งแกร่งของพี่ก็จะถดถอย พี่กลัวว่ากว่าเราจะได้พบกันก็เป็นช่วงมหาสงครามสามดินแดน ฉะนั้นโปรดลืมพี่ พี่ไม่อาจอยู่ที่นี่กับเจ้าได้ เป่ยยูยูกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ท่านพี่ ถึงจะอยู่ที่นี่แต่ข้าก็มีเพื่อน ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของข้าตอนนี้ข้ารู้สึกมีความสุขอย่างแท้จริง ข้าพบสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตข้าแล้ว ท่านไม่ต้องห่วงกังวล นางชำเลืองมองเฉินเซี่ยงแล้วยิ้มให้เขา รอยยิ้มของนางงดงามยากจะกล่าว เฉินเซี่ยงคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาได้รับในการผจญภัยครั้งนี้คือรอยยิ้มของนาง มันคือรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความหลงใหลในอนาคตและความกระตือรือร้นที่จะมีชีวิต เฉินเซี่ยงรู้สึกว่านางไม่จำเป็นต้องทำลายทักษะปีศาจไร้ใจเพราะตอนนี้อารมณ์ทั้งเจ็ดและแรงปรารถนาทั้งหกได้สลักลงไปในจิตวิญญาณของนางแล้ว เฉินเซี่ยงเองก็ยิ้มให้กับนาง มันคือรอยยิ้มร่าเริงที่ถ่ายทอดออกมาจากส่วนลึกของหัวใจ ซูเหมยเหยาและหลงเซี่ยอีก็ยิ้มแบบนั้นเช่นเดียวกัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ